สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่ สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวสบายๆภายในทีมของเรากันก่อนเลยเมื่อทางจอร์แดน เฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์กัปตันทีมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเจมส์ มิลเนอร์รองกัปตันของเรานั่นเอง เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่านี่คือแบบอย่างของนักเตะอย่างแท้จริง และมั่นใจว่าด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ จะทำให้มิลเนอร์สามารถลงเล่นในระดับสูงต่อไปได้อีกนานหลายปี แน่นอนที่สุดว่าเจมส์ มิลเนอร์เป็นแบบอย่างให้กับทุกคนในห้องแต่งตัวของเราเลยนะ และเขาก็ยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายอีกด้วย เฮนเดอร์สันกล่าว เขาเหมือนกับว่าสามารถย้อนวัยได้อย่างไงอย่างนั้น และผมก็ค่อนข้างจะชอบมิลลี่เป็นอย่างมาก เขาเป็นคนที่อุทิศตัวและมีความเป็นมืออาชีพ ซึ่งก็อย่างที่เราทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่เขาอยู่ในสนามซ้อมกับเรา แต่เขาก็ยังเป็นนักเตะระดับท็อปอีกด้วย และผมคิดว่าผู้คนอาจจะลืมไปว่าเขาเล่นได้แบบนั้นทั้งที่เขาอายุขนาดนี้แล้ว ผมคิดว่าเขาสามารถเล่นได้อีก สอง สาม หรืออาจจะ สี่ ปีในเชิงของสภาพร่างกายแล้วนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแนวความคิดของเขาด้วยว่าเขาต้องการที่จะทำอะไร อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาลงสนามเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งผมก็รู้ว่าในตอนนี้เขากำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ แต่แม้แต่ในช่วงปรีซีซั่นและเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้ในระดับท็อปเลยล่ะ คุณอาจจะบอกได้เลยว่ามันแทบจะไม่เห็นฟอร์มการเล่นของเขาที่ตกลงมาเลย และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถเดินหน้าต่อไปเช่นนั้นได้ในช่วงตลอดหลายปีข้างหน้า เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูควันหลงจากผลการแข่งขันของเกมทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้าง อย่างที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วเมื่อเช้านี้ว่าเวอร์กิล ฟานไดจ์ปากหลังพันแกร่งของเราไปลงเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์ในเกมที่เสมอกับทีมชาตินอร์เวย์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นี่เป็นการกลับมาลงสนามในนามทีมชาติเป็นครั้งแรกของเขาในรอบเกือบหนึ่งปีกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บนิ้วซ้น ซึ่งก็ไม่น่าจะรุนแรงอะไรมากนัก แต่ผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในสนาม คือสิ่งที่น่าติดตามดูมากกว่า หลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติหลังเกมออกมา ซึ่งผลปรากฏว่าฟานไดค์เองยังคงสามารถทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งเสียเหลือเกิน เริ่มต้นจากลูกกลางอากาศที่เมื่อคืนนี้เขามีจังหวะต้องโดนกับคู่แข่งไป แปด ครั้งตลอด เก้าสิบ นาที และฟานไดค์ก็โหม่งแย่งบอลได้ทั้งหมด เรียกได้ว่าสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขณะเดียวกันเขายังสามารถเคลียร์บอลจากจังหวะอันตรายไปอีก หก ครั้ง ซึ่งแม้หลายคนจะบอกว่านี่อาจจะยังไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขา แต่สำหรับนักเตะที่เพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทางฟานไดค์ทำได้ดีมาโดยตลอด ก็คือการวางบอลยาวเพื่อเซตเกมให้กับทีม ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็วางบอลเข้าเป้าสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวางบอลทั้งสิ้น สิบสอง ครั้งด้วยกัน ส่วนประตูที่ทีมชาติฮอลแลนด์เสียให้กับทางเออร์ริงเบลฮาลันไปในเกมนี้นั้น มันก็ไม่อาจจะมาโทษทางฟานไดค์ได้ เพราะทางแนวรับทั้งแผงของฮอลแลนด์พยายามจะเช็คล้ำหน้าในจังหวะดังกล่าว แต่โคดี้กักโปกลับเป็นตัวห้อยตัวสุดท้าย จนทำให้แผนการของพวกเขาผิดพลาดไปนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูควันหลงจากตลาดซื้อขายนักเตะที่เพิ่งจะปิดตัวลงไปแบบสดๆร้อนๆกันบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อทีมของเราไม่ได้ใครเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติม เว้นก็แต่อิบราฮิมาโคนาเต้ปากหลังพันแกร่งที่ทุ่มเงินซื้อตัวมาจากอาเบราฟซิกได้สนนราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ตั้งแต่ไก่โหในช่วงต้นซัมเมอร์ก่อนแล้ว นั่นจึงทำให้มีแฟนบอลมากมายของสโมสรที่ออกมาแสดงความไม่พอใจ และในเวลานี้ก็เริ่มมีการนัดรวมตัวกันที่ประเทศอังกฤษ เพื่อออกมาประท้วงทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนทีมอย่างที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับ The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีก็ได้ออกมาเตือนสติแฟนบอลทั้งหลายเอาไว้ เมื่อเขาให้ลองย้อนนึกกลับไปถึงฤดูกาลที่ทีมประสบความสำเร็จผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในปีนั้นทีมของเราก็ไม่ได้เสริมทัพอะไรเข้ามามากมาย ขณะเดียวกันก็ยังมีการยกทางอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ที่ทุ่มเงินมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่กลับทำผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างย่ำแย่มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพ นี่คือสถานการณ์แบบเดียวกันกับเราเมื่อสองปีที่แล้วเลยนะ เพียสกล่าว ย้อนกลับไปในตอนนั้นในตลาดซัมเมอร์ เราได้เพียงตัวฮาวิเอลเลียต เซฟฟันเดนเบิร์ก อาเดรียน และแอนดี้โลเนอร์แกนมาร่วมทีม สองคนในนั้นยังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่เลย และอีกสองคนก็เป็นผู้รักษาประตู นั่นไม่ใช่การแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอะไรมากมายเลยสำหรับทีมแชมเปี้ยนของยุโรปทีมใหม่อย่างเรา อย่างไรก็ตามบรรดาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายนั้นก็ต้องเงียบหายกันไปเสียสนิทในเวลาอันไม่นานพอลิเวอร์พูลเดินหน้าเก็บไปถึง เจ็ดสิบเก้า จาก แปดสิบเอ็ด คะแนนเต็มแรกของฤดูกาลและทิ้งห่างคู่แข่งแบบไกลลิบ แค่มันเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเดียวเท่านั้นที่มาชะลอการฉลองการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้เป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แน่นอนว่าเมื่อดูจากสโมสรคู่แข่งในตอนนี้การจะไปใช้ทริคแบบเดิมนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นในรอบนี้แต่สิ่งที่ความทรงจำเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ได้บอกกับเราก็คือการพัฒนาสามารถเกิดขึ้นได้จากภายในทีมเอง การทุ่มเงินอย่างบ้าคลั่งไม่ได้การันตีอะไรทั้งนั้นคุณลองไปถามทางสโมสรที่อยู่อันดับท้ายที่สุดของตารางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ซึ่งยังไม่มีคะแนนและยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวอย่างทางอาร์เซนอลดูสิ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในประเด็นข่าวใหญ่ที่สุดในรอบวันซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่ก็เป็นผลมาจากการแข่งขันในเกมที่พวกเขาเผชิญหน้ากับทีมของเรา ย้อนกลับไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมบิ๊กแมตช์ที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งทีมของเรามีโปรแกรมเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมันก็มีจังหวะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก เมื่อทางลีสเจมไปทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษทำให้หลังจากการเช็ค วี เอ อาร์ แล้วผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกต้องเป่าให้เป็นจุดโทษและชูใบแดงไล่เขาออกจากสนามไปซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้เล่นของเชลซีเป็นอย่างมาก นั่นทำให้หลังจากที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเป็นประตูตามตีเสมอได้สำเร็จผู้เล่นของเชลซีก็เข้าไปห้อมล้อมทางแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินและมีการเผชิญหน้ากับนักเตะของลิเวอร์พูลบางส่วนด้วย เหตุการณ์ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นเพราะหลังจากผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกพวกเขาก็ยังคงไม่ยอมหยุดและในตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ก็ได้เข้ามาเปิดการสอบสวนในเรื่องนี้แต่แยกเหตุการณ์ทั้งสองออกจากกัน สโมสรฟุตบอลเชลซีถูกลงโทษสำหรับการทำผิดกฎสองข้อของ เอฟ เอ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันเสาร์ที่แล้วแถลงการของ เอฟ เอ ระบุ ข้อกล่าวหาก็คือการที่เชลซีไม่สามารถทำให้มั่นใจว่านักเตะของพวกเขาได้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างที่ควรจะเป็นในนาทีที่ สี่สิบแปด ของการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกและรวมถึงตอนที่หมดครึ่งเวลาแรกไปแล้วด้วย ทั้งนี้ตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรของเราก็ได้ระบุว่าเชลซีได้ทำผิดซ้ำซากเช่นนี้มาเป็นครั้งที่เจ็ดในรอบเจ็ดฤดูกาลหลังสุดและโทษก็อาจจะสูงสุดถึงขั้นตัดพวกเขาสองคะแนนในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยทีเดียว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของทางแกรี่ เนวิล อดีตปากหลังกัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หลังจากที่ทีมของเราไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งที่มีตัวผู้เล่นมากกว่า มันก็ทำให้เนวิลเริ่มเห็นสัญญาณว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถขึ้นมาท้าชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างจริงจังได้ อันที่จริงแล้วผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีแล้วว่า คุณอาจจะชี้นิ้วบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างว่ามันมีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เนวิลกล่าว พวกเขาก็ไม่ได้เล่นย่ำแย่อะไรนะ และพวกเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสปิริตของทีมด้วย ผู้จัดการทีมก็ไม่ได้มีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งกับนักเตะหรืออะไรแบบนั้นเลย อย่างไรก็ตามผมก็แค่รู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างที่ขาดหายไป ผมจำได้ว่าเมื่อสามฤดูกาลที่แล้ว ผมก็เคยคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับปัญหาแล้ว และเมื่อสองปีก่อน ผมก็คิดว่าเราเจอปัญหาหนักเลย คุณก็แค่รู้สึกถึงมันได้ และคุณจะสามารถบอกได้ก็ต่อเมื่อ คุณเห็นว่ามีบางอย่างที่ถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็น แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นจากลิเวอร์พูลในตอนนี้ เว้นแต่พวกเขาจะซื้อนักเตะอย่างคิริยงเอ็มปาเป้เข้ามา และบอกว่า โอ้พระเจ้าเราคือทีมลุ้นแชมป์แล้ว หาไม่ผมก็ยังมองว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่นั่น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ